คุณผู้ชมครับในขณะที่ <coughs> คุณผู้ชมครับในขณะที่ภาคอื่นๆนะฮะภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง กำลังอากาศกำลังเข้าสู่หน้าหนาวนะครับแต่มาดูที่ทางภาคใต้นะครับขณะนี้ที่ อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงนะครับริมทะเลสาบสงขลานะฮะตอนนี้ก็สภาพก็อย่างที่เห็นมีฝนตกลงมานะครับอย่างหนักตั้งแต่เมื่อคืนตั้งแต่สองวันที่ผ่านมาแล้วนะครับไม่ใช่ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับตอนนี้หลายพื้นที่ก็น่าจะมีน้ำท่วมขังนะครับคาดว่าน่าจะมีน้ำท่วมขังถ้าพื้นที่ไหนมีน้ำท่วมขังก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่า กรมอุตุนิยมวิทยาก็รายงานนะครับว่าตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นะ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า จะมีฝนตกหนักแล้วก็อาจจะมีน้ำท่วมขังน้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำท่วมฉับพลันดินโคลนถล่มนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ไหนที่มี มีความเสี่ยงนะครับหรือว่าเคยเกิดเหตุประมาณนี้ประมาณดินโคลนถล่มน้ำท่วมขังน้ำป่าไหลหลากนะครับก็ต้องระมัดระวัง